ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถตู้ Luxury เดินทางสบายนั่งได้ทั้งครอบครัวนะคะ คันนี้ก็เป็น Vellfire 2.5 ZG Hybrid รถปี 2016 นะคะ คันนี้จะบอกว่ารถขับดีนุ่มมากๆ สภาพรถคือสวยกริบนะคะ ใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง 999 บาทค่ะ พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ น้ำมันเกียร์ให้นะคะคันนี้ก็ดูแลหลังการขายกันยาวๆเลยนะคะ ก็มาดูกันสำหรับใครนะคะที่อยากจะเข้าสู่วงการไฮบริดนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้รถที่ประหยัดกว่านะคะ ด้วยขุมพลังไฮบริดคันนี้เลยนะคะ กับ Vellfire 2.5 ZG Hybrid นั่นเองนะคะ มาดูคลิปนี้กันให้จบนะคะ รถเป็นสีดำทุกคนค่ะ รถเป็นสีดำกระจังหน้านะคะ ตัว Vellfire Hybrid แบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดีไซน์ปราดเปรียว luxury สุดๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไฟตัดหมอกล้อมกรอบลายเส้นโครเมียมให้ด้วยนะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดีๆ BF Goodrich นะคะ และนี่คือโลโก้ไฮบริดอีกหนึ่งตัวนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้กล้องด้านล่างแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ และแถมยังมีไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ LED ด้วยนะจ๊ะ มือจับโครเมียมเลยค่ะ และนี่คือบรรยากาศด้านในนะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันกันก่อนนะคะ Vellfire ค่ะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า ซ้ายขวาขึ้นลงได้สบายเลยนะคะสำหรับด้านหลังของเขาค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะได้รถที่แบบเดินทางกันได้ทั้งครอบครัวสบายๆนะคะ Vellfire นะคะคันนี้ก็เป็นตัว E4 นะคะ ใครที่ตามหาอยู่ยกมือขึ้นเลย นี่ได้เซ็นเซอร์หลังคิ้วโครเมียมหลังนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกล้องด้านหลังมาให้ด้วยนะ โลโก้สีฟ้านะคะ ประตูท้ายนะคะ แตะห่วงยางแล้วก็ดันขึ้นนะคะ สักหน่อยหนึ่งนี่จ้ะนะคะสำหรับด้านหลังมองเข้าไปนะคะ ก็ได้บรรยากาศโปร่งโล่งสบายนะคะ ได้ความหรู luxury นี้เลยนะคะ อีกหนึ่งคันที่ตั้งใจจัดมาให้นะคะสำหรับภายในที่นั่งผู้โดยสารเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ จะมีกาบบันได Vellfire สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ได้ชุดเบาะนะคะที่นั่งได้สบายเดินทางไกลได้แบบสบายทุกที่นั่งเลยจริงๆนะคะ ชุดเบาะสวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะพรมนะคะที่ให้สัมผัสที่แบบนุ่มสบายมากๆ เบาะก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะ นี่นะคะ มาดูกันสำหรับเบาะแถวหลังสุดนะคะ ขอซูมเอาให้ดูนี่เลยนะคะ เบาะอยู่ในสภาพดีนะคะ ผิวเบาะยังสวยอยู่เลยนะคะ เพดานก็เป็นสีเดียวกับเบาะเลยจ้ะโอเค มาดูกันนะคะ ลองมาเป็นผู้โดยสารกันบ้างทุกคนค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆจะได้จอขนาดใหญ่แบบนี้เลย ได้ปรับนะคะ color ด้วยนะ อันนี้ชอบมากเลยอะ สวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ <laughs> มีสีมากกว่า 10 สีทุกคนเยอะมากๆนะคะ ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะ แค่ไฟลายเส้นไฟในรถนะ ได้จอตรงกลางขนาดใหญ่ดูหนังฟังเพลงกันได้เลยนะจ๊ะ ภายในก็จะมีในส่วนของนี่เปิดประตูสไลด์ตรงนี้ได้เลยนะ ปรับแรงลมที่ทางอุณหภูมิแอร์นะคะ ได้ตรงนี้เลยจ้ะ โอเคนะคะสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารเนี่ยนั่งสบายไม่อยากลุกเลยอะนะคะ ขึ้นทางนี้แล้วไปลงทางโน้นได้นะคะ ประตูสไลด์แบบนี้นะ นั่งสบายสุดๆเลย ขึ้นลงสะดวกด้วยนะจ๊ะ ที่นั่งคนขับเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน นี่จ้ะ ได้ชุดเบาะชุดเดียวกัน SRS Airbag นะคะ รอบคันเลย สวยมาก บรรยากาศข้างใน Luxury นะคะ และสบายตาสุดๆเลยค่ะ นี่รถปี 2016 นะคะ คุณจะได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะคะ Paddle Shift นะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยครบครันเลยนะ นี่นะคะที่ใส่แก้วนะที่วางแก้วก็เปิดปิดแบบนี้เลยนะคะ รถปี 16 ไมล์วิ่งไป 150,000นะคะคำนวณแล้วถือว่าปกติเลยนะคะ ตรงกลางนะคะได้จอนะคะขนาดใหญ่เลยเพื่อนๆค่ะก็สามารถเข้าเชื่อมต่อได้ทุกโหมดเลยนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ก็ได้ด้วยนะ นี่ค่ะ ปรับแอร์นะคะ อิสระซ้ายขวาเลยค่ะ คอนโซลนะคะโซนเกียร์ก็ตกแต่งเป็นลายไม้ นี่ luxury สุดๆเลย EV Mode อยู่นี่นะคะ Eco Mode อยู่ตรงนี้นะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ชอบตรงนี้มากทุกคนนี่ เลื่อนเปิดปิดแบบเป็นเหมือนเป็นสปริงอะทุกคน นี่ค่ะ เอกสารสำคัญติดรถมาให้ภาษีพรบพต่อให้นะคะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับซันรูฟนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ รับแสงแดดรับลมกันได้เลยนะจ๊ะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ ม่านบังแดดสไลด์เปิดนะคะ ก็จะมีไฟ warm light ขึ้นมาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นอีกคันที่น่าสนใจมากๆ ถ้าเพื่อนๆตามหาอยู่นะคะ Vellfire เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ รถคุณภาพดีๆ ที่จัดมาให้คุณภาพพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษเพียง 14999 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง 27 27,000ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาทค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ติดต่อพลอยได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ